สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห ในที่สุดก็โผล่เผยโฉมออกมาจนได้นะครับ FC ทุกท่าน ถึงแม้ว่าจะออกมาปฏิเสธเสียงหลงอย่างไรก็ตามนะครับ FC ทุกท่าน แต่ว่าพยานหลักฐานต่างๆ นี่มัดตัวจนดิ้นไม่หลุดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะออกมาไลฟ์สดปฏิเสธว่าตนเองไม่ใช่ผู้กระทำก็ตามนะครับ FC ทุกท่าน แต่เวลาที่ขึ้นศาลนั้นนะครับ ศาลท่านจะเชื่อในพยานหลักฐานเท่านั้นนะครับ คำพูดของคนจะปฏิเสธยังไงก็ตาม คำพูดของคนลิ้นมันไม่มีกระดูกนะครับ จะตลบตะแลงอย่างไรก็ได้นะครับ FC ทุกท่าน โดยเพจหนุ่มโรงงานแคบหมูหนุ่มฟินแลนด์นะครับ ก็ได้โพสต์ข้อความว่า ต่อให้ลบก็ตามเด้อ คนแคปไว้หมดแล้ว ก่อนสิด่าหรือจะขู่ใคร ควรดูว่าจะเอาเพจหรือเฟซจริงที่มีตัวตนขู่จริงๆ หรือ หรือว่าสติหลุดเองนะครับ FC ทุกท่าน จากกรณีแอดมินเพจนาริตะโตเกียวนะครับ ที่ออกมาโพสต์ข่มขู่บอสบิ๊ก ถึงขั้นจะเอาชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับ FC ทุกท่าน ด่าพ่อเขาสารพัดนะครับ หนำซ้ำยังเอารูปลูกๆ ของเขามาเป็นโปรไฟล์ด้วยนะครับ FC เคสนี้จะต้องอยู่ที่บอสบิ๊กแล้วครับว่าจะทำให้เป็นคดีตัวอย่างสักคดีไหมนะครับ การที่คุณออกมาด่ามาข่มขู่ฆ่าเขาแบบนี้ลงโซเชียลนะครับ มันผิดกฎหมายเต็มๆ เลยนะครับ ขู่ฆ่านะครับ มันแรงนะครับ FC ทุกท่าน ถึงกับอาฆาตมาตร้ายหมายเอาชีวิตเขาเลยทีเดียวนะครับ มันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตของเราเลยนะครับ FC ทุกท่าน ชีวิตของเรามันมีค่ามหาศาลเลยนะครับ ที่ใครๆ จะมาขู่ฆ่าแบบนี้ไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยนะครับ และแล้วหวยก็ออกที่แมลงวันหัวเขียวนะครับ ถึงแม้จะออกมาปฏิเสธอย่างไรก็ตามนะครับ มันก็ต้องเอาพยานหลักฐานต่างๆ เนี่ยมาหักล้างกันในชั้นศาลนะครับ ศาลว่าตนเองไม่ได้กระทำนะครับ เอามาหักล้างให้ได้ สมควรอย่างยิ่งเลยนะครับ FC ทุกท่าน น่าจะทำเป็นคดีตัวอย่างแก่สังคมสักครั้งหนึ่งนะครับ ชีวิตใครๆ ใครก็รัก ถึงขั้นขู่ฆ่าแบบนี้นะครับ ไม่สมควรที่จะปล่อยผ่านไปนะครับ เคสนี้มันก็สุดแท้แต่ว่าบอสบิ๊กจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ พยานหลักฐานมีครบถ้วน ไม่ใช่ว่าจะใช้อารมณ์โมโหอะไรมาด่าใครขู่ฆ่าใครกันง่ายๆ แบบนี้มันไม่ได้นะครับ มันลงโซเชียลนะครับ สังคมเห็นหมด ทั่วโลกก็เห็นนะครับ เราไปดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่ถูกเพจนี้มาข่มขู่ฆ่าแบบนี้นะครับ เราไปดูกันนะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าทำตามกฎหมายเลยค่ะ ให้กฎหมายจัดการทุกอย่าง แล้วอะไรก็จะง่ายและผ่านไปได้ดีขึ้น ถึงขั้นตอนของศาลเข้าสู่กระบวนการระบบ พยบ. มีค่าทุกอย่างค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นคนที่สังคมรู้จักเยอะ มันมีค่าที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว เพราะมีหน้ามีตาในสังคม ตื่นขึ้นมาทำอะไรทุกอย่างเป็นรายได้เป็นเงินทั้งสิ้น ทำให้เสียหายชื่อเสียงมาก ข่มขู่ออกสื่อ คนเห็นทั้งประเทศ ขนาดคนอยู่ต่างประเทศก็ยังรู้เห็นข่าวเลยค่ะ มันกระจายไปทั่วเลย เพราะเป็นคนทางโซเชียล คนติดตามเป็นล้านๆ เห็นเป็นเด็กคิดว่าทำได้ง่ายๆหรือ คนรอบข้างสังคมมีแต่คนดังๆทั้งนั้น เป็นผู้บริหารทั้งนั้น พวกแบบนี้ต้องเอากฎหมายมาดึงสติค่ะ พูดเฉยๆ ไม่เข้าหูหรอก จัดการขั้นเด็ดขาดไปเลยดีที่สุดค่ะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเปลี่ยนชื่อเพจ 100 ครั้ง เปลี่ยนโปรไฟล์ 100 หน ID เพจก็ยังเหมือนเดิม ยังไงก็ตามได้ ฝากไว้ให้คิดนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแจ้งความเลยค่ะคุณหนุ่ม ได้เปิดหน้าคนชั่วนะครับ อันนี้ไม่ต้องแจ้งความก็ได้ครับ ฟ้องตรงได้เลยนะครับ ถ้ามีพยานหลักฐานพร้อม ฟ้องตรงเลยเร็วนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากรรมเกิดจากการกระทำล้วนๆ จัดเต็มเลยค่ะ ความยุติธรรมรอเราอยู่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่ต้องยอมความแล้วนะ ขู่จะให้ตาย จะให้กินลูกอมขนาดนี้ จัดหนักคดีอาญาไปเลยค่ะนะครับ FC ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเรื่องนี้อย่าปล่อยผ่านนะคะ เล่นแรงเกินไป ทั้งข่มขู่ทั้งด่าทั้งแขวะ เอาคอมเมนต์มาแขวนด้วย อย่าปล่อยผ่านนะคะ จะเป็นใครก็ช่าง จัดการดำเนินคดีตามกฎหมายเลยค่ะนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฟินแลนด์คาเฟ่อุดรไปเหยียบมาแล้ว คุ้นๆนะ เหมือนที่เพจกี้ลงเลยนะครับ FC ทุกท่าน แล้วก็มีคนตอบคอมเมนต์นี้เข้ามาบอกว่าตอนทนวยไงคะ ก่อนน้องบิ๊กไปประกาศขายที่นะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าด่าฟรีไม่มีในโลกค่ะ คุณหนุ่ม กลางเกิน มีขู่ด้วย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า บ่บอกก็รู้เลยว่าเป็นไผ คำเว้าคำจาคือคนบ่มีการศึกษามีอยู่คนเดียวเท่านั้น บ่ได้หนังสือคักน้อหญิง ขอหัวเราะแน่ <laughs> นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราแคปไว้หมดแล้ว เพราะว่าเกินเยียวยาจริงๆ ทักมาได้นะคะ พร้อมส่งให้ตลอดค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอย่าปล่อย จัดให้หนักค่ะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสติหลุดแน่นอนค่ะคุณหนุ่มนะครับ FC ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นความเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามา แล้วก็แนวโน้ม 90% เลยนะครับ แนะบอกว่าให้ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ FC ทุกท่าน งานนี้เราก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าบอสบิ๊กจะจัดการอย่างไรนะครับ